หัวมันอยู่
ครับผมพี่น้อง นี่ก็อีกนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับผม
ทางใน
นี่ครับอยู่ในสวนครับอยู่เอ่อ
ทางในสวน
ปลูกไอ้ อยู่นี่ครับยกเอ่อทางข้างเป็นต้นมะม่วงเหมือนครับปลูกอยู่ร่องกลางต้นมะม่วงครับพี่น้อง
มันมัน มันเป็นสวนเดิม
ปกติมันเป็นเอ่อสวนมะม่วงครับ
สวนหนองม่วงเดิม
อันนี้ปลูกไว้ครับเอ่อ ปีแปดเดือนครับต้นนี้ นี่แหละพี่น้องที่เหลืออยู่เอ่อในสวนทั้งเบิดก็ หก เจ็ดต้นครับผมเจ็ดต้น เอ่อที่รอดจากน้ำท่วมครับที่ผ่านมาน้ำท่วมประมาณพี่ครับผม ประประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้เลยครับนี่
น้ำ
ประมาณหนึ่งผมนี่
อยู่ไก่ซี่
นี่ครับต้นนี้
อยู่ไก่ซี่
มันมันมันเลยชะงักช่วงประมาณสามสี่เดือนว่าหัน อยู่คือเก่าครับว่าโตครับว่าแตกยอด นี่ครับพี่น้องยอดยอดยาวออกมาเลยครับผมแตกยอดยาวออกมาเลยครับบัดนี้นี่ครับเขียวขึ้นเลยครับที่แรกใบเหลียวว่ากี่ใบครับสี่ห้าใบครับติดต้นนึกว่าที่ตายครับต้นนี้ก็เลยท่านได้ถอนออกก็เลย ทุกต้นในสวนที่น้ำท่วมปล่อยไว้ก่อนนะครับเนาะก็เลยเอ่อท่านท่านท่านได้ ดึงดึงต้นออกนะครับก็เลยปล่อยไว้ว่าต้นใดยังก็บำรุงครับรักษาเขาครับ ผมก็นี่ครับก็ใส่ทางใบสูตรจิตบริสุทธิ์ครับผมปุ๋ยสูตรเอ่ออินทรีย์ครับผม ครับทางดินครับ จิตบริสุทธิ์ ใบก็เลยเขียวขึ้นครับกะใส่ขี้ งัวก็ได้นะครับใส่ขี้ควายก็ได้เอ่อเป็น
งัวขี้ควายก็ได้คันมี
เดือน
มี
เดือนหนึ่งถึงสองเดือนก็ได้ครับผมคันบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง
อืมคันมีคันมีก็ใส่
ก็พรวนดินรอบทรงพุ่มซอยเขาครับตอนแรกย่านเขาตายครับที่แรกโอ้ตายซะเนาะตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้แข็งแรงนะครับคือแช่น้ำอยู่ได้ประมาณเกือบสิบมือเนาะ ตัวนี้สิบมือตะลิงเนาะ
โว้ยพุ่นแล้ว
สิบมือครับผมสิบมือเต็ม
สิบมือ สิบมือแล้วก็บก
ๆน้ำ น้ำน้ำมันไม่ได้ลงบุบเลยครับมัน
เออมันบ่ลงบกบกก็อวยอวยลงมาอีกแปะแปะเดียนพุ่นเนาะ
มันก็เสียบ ก็ที่เหลือประมาณเอ่อ เอ่อประมาณนี้ครับหัวเข่าก็อยู่ประมาณเกือบเดือนครับต้นนี้
อืม อืมมันมัน
คือว่า เขาสุดยอดอีหลีครับตัวนี้สายลุยอีหลีนี่แข็งแกร่งอีหลีครับพี่น้อง กะ แก้ไขนะครับจนกลับมาได้เท่านี้ก็ถือว่าแสดงว่าตัวนี้เป็นตาโอเคครับผม นี่ครับ อยู่สารคามครับสวนนี่อยู่ตำบลเกื้องครับบ้านเกื้องพี่น้อง เอ่อ
ตำบลเกิง
อยากแวะเวียนเขามาเบิ่งก็ได้นะครับพี่น้องศึกษาครับเป็นทุเรียนดินเหนียวครับดินเหนียวบักคักเลยครับเหนียวดำ นี่ครับ งามบ่ครับผม นี่งามๆเลยครับยอดยอดยาวออกบักคักครับนี่ครับ โอเคเลยครับตัวนี้
โอ้ยผู้ใดโทรมานอน
เอ่อเป็นเป็นเป็นตั้งตั้งทรงพุ่มนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งไกลๆเนาะ นี่ครับ นี่ใบ ใบหนาเลยครับ
โอ้
นี่ครับ พี่ครับแตกยอดออกครับ
ได้หลายบ่ยาย
นี่ครับ
อะไรเจ้าจะเข้าไปเด้อ ระวัง อื เพิ่นก็จะออกไปไล่ไปจับตัวไป
นี่ครับต้นที่ประมาณนี้ครับผม
ฮะ
โอ้ยยังกัดมันเนาะนี่ นี่ครับ ก็ที่บำรุงต่อไปนะพี่น้องสู้ต่อไปถ้ามันยังสู้เราก็ต้องสู้ครับผม เอ่อเป็นกำลังใจทุกคนครับที่อยากปลูกทุเรียนครับผม ถ้าเฮาบ่กล้าเฮาก็บ่ได้ปลูกนะพี่น้องมีแต่ว่าปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายครับผม เฮาต้องลองเบิ่งครับผม
อย่าไปไกลอย่าไปไกลได้ปล่อยกัน
เฮาก็ดีเอ่อถ้าเฮาอยากปลูกนะพี่น้องเนาะ
กันไล่สดไล่สดกันหน้าตอนนี้
ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนครับพี่น้อง
คนเมืองต้นทุเรียน
เดี๋ยวเอ่อถ้าปลูกตายไปก็เสียดายครับพี่น้องเอ่อเฮาเฮาก็ได้ซื้อต้นมาเนาะเสียดายทุนเฮาเนาะ
แม่ ไปในสวน
ซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่มันเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวก็จะเมื่อ
นี่ครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เดี๋ยว
เบิ่งคลิปให้จบไว้เด้อพี่น้องติดตามผมไว้เด้อครับพี่น้องว่าสวนนี้มันสิได้กินหมากกินผลบ่พี่น้องสวัสดีครับ
กินตา
สวัสดีทุกคนครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนครับแฟนเพจทุเรียน มีในมหาสารคามทุกคนครับผม